ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
แล้วค่อยถอยหลัง ค่ะคุณกัญญมลคะสถานการณ์ล่าสุดที่วัดพระธรรมกายขณะนี้ค่ะดิฉันยืนที่บริเวณประตูหนึ่งของวัดนะคะซึ่งณขณะนี้ค่ะทางอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะรวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้นำทีมเจ้าหน้าที่นะคะมาเตรียมที่จะเข้าตรวจค้นไป ภายในวัดพระธรรมกายค่ะซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะจะเป็นในส่วนของทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะเตรียมที่จะเข้าไปนะคะตรวจค้นภายในวัดที่บริเวณประตูหนึ่งค่ะซึ่งบริเวณประตูหนึ่งนะคะจะเป็นจุดที่มีคณะศิษยานุศิษย์ค่ะนั่งสวดมนต์กันอยู่ค่ะซึ่งภาพของคณะศิษยานุศิษย์นะคะจะสังเกตว่ามีจำนวนน้อยลงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะแล้วก็จะมีใช้ใช้วิธีการนั่งบริเวณด้านหลังของ ตัวเต็นท์นะคะซึ่งด้านหน้าค่ะก็จะโล่งค่ะและณขณะนี้ค่ะภาพสดๆนะคะทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ค่ะ กำลังจะใช้เครื่องตัดนะคะกุญแจค่ะเพื่อที่จะเข้าไปตรวจค้นภายในค่ะ ค่ะและ คุณผู้ชมก็จะเห็นนะคะว่ามีทางคณะ ลูกศิษย์วัดค่ะที่ได้เข้ามาพูดคุยนะคะกับทางอธิบดี ดี เอส ไอ ค่ะ
หากก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่เป็นไรครับผมผมผม ผมให้เวลาในการเปิด นะฮะตามกฎหมายผมเข้ามาได้ทุกอย่างไม่ต้องรื้อฟื้นเรื่องอะไรนะไม่สั่งกันไปทำตามกฎหมายแล้วไม่เป็นไรนะบอกของในขอความเรียบร้อยด้วยนะฮะ อย่าอย่าให้มีปัญหากัน อ่า สื่อครับสื่อครับผมหน่อยครับ
ค่ะและและณขณะนี้ค่ะ ด้วยสภาพของกุญแจวัดนะคะที่ค่อนข้างจะแน่นหนาค่ะต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึงสองคนนะคะที่ช่วยกันตัดลูกกุญแจนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปภายในนะคะทางคณะศิษยานุศิษย์ที่ยังคงนั่งสวดมนต์ค่ะก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะหยุดสวดมนต์แต่อย่างใดค่ะ ค่ะและภาพสดๆนะคะ ภายในวัดก็มีศิษย์หนึ่งคนค่ะแล้วก็ทางพระลูกวัดนะคะ ที่มาคอยดูการเข้า การเตรียมที่จะเข้าไปภายในวัดค่ะและณขณะนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะก็ได้ ขอความร่วมมือทางสื่อมวลชนนะคะให้ เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดจับกุมค่ะ เป็นชุดแรกนะคะที่จะได้เข้าไป ที่บริเวณประตูหนึ่งของวัดค่ะ ดิฉันจะให้คุณผู้ชมดูภาพสดๆในในการตัดลูกกุญแจของประตูหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นะคะจากการสอบถามทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะว่าทำไมถึงเลือกประตูหนึ่งนะคะเป็นประตูที่ถือเป็นประตูที่สองที่จะเข้าไปนะคะเพราะว่าประตูหนึ่งเนี่ยจะมีทางสื่อมวลชนขออภัยค่ะจะมีในส่วนของลูกศิษย์วัดค่ะที่มาสวดมนต์นะคะมีจำนวนที่น้อยกว่าประตูอื่นๆค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมค่ะก็ได้เดินเข้าไปภายในวัดแล้วค่ะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะที่ได้ทยอยเดินเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายนะคะนอกจากนี้ค่ะนอกจากเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ แล้วนะคะยังมีเจ้าหน้าที่ของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะที่ร่วมกัน เข้าไปตรวจค้นนะคะ คาดว่าการเข้าตรวจค้นครั้งนี้นะคะจากสายตาของดิฉันเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จะมีกำลังทั้งสิ้นน่าจะประมาณ สองถึงสามร้อย นายทีเดียวค่ะในส่วนของการเข้าไปตรวจค้นในประตูหนึ่งของวัดพระธรรมกายค่ะ ดิฉันจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพสดๆนะคะการเดินเข้าไปของทางเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นนะคะ เช่นเดิมค่ะแม้ว่าเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นจะเดินทางเข้าไปภายในวัดแล้วแต่คณะศิษยานุศิษย์ที่สวดมนต์อยู่บริเวณด้านหน้าวัดนะคะก็ไม่ได้ลุกหนีหรือหยุดสวดมนต์แต่อย่างใดค่ะ ยังคงดำเนินการสวดมนต์ต่อไปนะคะ ค่ะคุณกัญญมลคะและนี่นะคะก็ยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะที่ยังคงเดินทางเข้าไปภายในวัดที่บริเวณประตูหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งนอกจากเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ตรงนี้นะคะภาพด้านหลังตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ควบคุมเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะซึ่งเป็นชุดที่จะมาคอยอำนวยความสะดวกและก็ควบคุมสถานการณ์นะคะขณะเดียวกันค่ะก็ยังมีในส่วนของทางโดรนนะคะซึ่งเป็นโดรนของทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเช่นกันรวมถึงรถขยายเสียงที่มีการจอดคุมเชิงไว้ด้วยเช่นกันค่ะคุณกัญญมลคะซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรดิฉันจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งนึงค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ผู้สื่อข่าวนิวทีวีของเรามากค่ะและนั่นก็เป็นนะคะความเคลื่อนไหวที่ทาง ดี เอส ไอ ค่ะได้เข้าไปทำการตรวจค้นบริเวณประตูหนึ่งที่วัดพระธรรมกายนะคะหากมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะนำมาติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบในข่าวช่วงต่อไปนะคะแล้วในช่วงต่อไปค่ะกลับมาติดตามข่าวได้ใหม่ในทางนิวนิวทันข่าวเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ